สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดก็เลยเดี๋ยว พาทุกคนมาเข้าป่าสำรวจบลูเบอร์รี่อีกแล้ว อันนี้เดี๋ยว เรามาอีกป่าอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน มาเดินออกกำลังกายแล้วก็ เดี๋ยวมาดูบลูเบอร์รี่กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็อากาศอากาศเย็นๆไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกนะคะ โอ้ ก็เลย วันหยุดก็เลยเดี๋ยวพามา ดูบลูเบอร์รี่กันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น ธรรมชาตินะคะ ของป่าประเทศฟินแลนด์ป่าต้นสนนะคะ แล้วมันก็จะมี ต้นบลูเบอร์รี่นะ เกิดขึ้น โอ้โห ป่านี้ลูกยังเล็กๆอยู่ลูกยังไม่โตนะคะ ดีนะเตรียมรีบมาก่อนเพราะว่า ตะกี้ดูพยากรณ์อากาศบอกเดี๋ยวตอนบ่ายๆฝนก็จะเริ่มตกอีกทีนึง โอ้โห ป่านี้เขาก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ต้นต้นเตี้ยต้นเล็กบลูเบอร์รี่ต้นเล็ก อืม ก็พอมีอยู่นะเห็นไหมเอ่ย นี่ นี่นะคะ มันก็จะเป็นต้น เนี่ยดูสิทุกคนต้นเล็กอะ ต้นเล็กต้นเตี้ย <laughs> เตี้ยมาก เวลาเก็บนี่ปวดหลังมากเลยนะต้นแบบเนี้ย แต่เราจะขึ้นไปข้างบนนู่น โอ้โหเดี๋ยวแวะดูตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน อือหือ อาทิตย์นี้ฝนดีฝนตกเกือบทั้งอาทิตย์เลย นี่นะคะ โอ้โห มีลูกอยู่แต่ว่า ถือว่าดกไหมอะ ก็โอเคอยู่นะ อาจจะไม่ได้ดกเท่าแบบ ต้นที่มันแบบเป็นต้นใหญ่ๆเงี้ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในอีก เดี๋ยวไปดูว่าข้างในเป็นยังไงกัน โอ้โห อืม แดดออกอีกแล้ว นี่ มีบางๆ นี่นะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนป่านี้ หรือว่าลูกมัน ลูกมันยังไม่โตก็เลย ยังไม่ค่อยเห็นชัด โอ้ เดินแค่นี้ก็เหนื่อย <laughs> ขึ้นเขามาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว โอ้ ดูตรงนี้เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวเต็มกลับกล้องหลังก่อนนะ นี่ พอเดินมาตรงนี้เริ่ม เริ่มเห็น ลูกยังเล็กๆอยู่ นี่นะคะ เห็นไหมอ่ะ นี่เลยจ้ะ นี่จ้ะ มันไปถึงนู้นเลย อืม บรรยากาศเงียบมาก อ๋อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะจะออกไปละ ดีนะวันนี้ไม่ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ อืม ดีจ้ะ เจมว่าจะพาไปดูอีกป่าหนึ่ง ฝนตกแหม ฝนตกไล่ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็ วันนี้ให้ดูพอหอมปากหอมคอ <laughs> สำหรับคนที่จะมาเก็บแบบบลูเบอรี่นะ ก็แบบสนใจแบบลุ้น โอ้ยจะดกไม่ดกจะอะไรยังไง ก็ช่วงนี้ก็จะอัปเดตบ่อยๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆว่าสถานการณ์เป็นยังไง ก็ตอนนี้ก็ยัง โอเคอยู่นะคะ ฝนตกแทบจะทุกวันเลยวันเว้นวัน แล้วก็ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศมันก็ไม่ได้แบบร้อนเหมือนอาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านก่อนฝนตกแล้ว บ๊ายบาย